ยายอยากฝากพูดถึงคุณยายไหมครับ
อ๋อ มีประโยคเดียวเท่านั้น เท่านั้นแหละครับว่า
ครับ
รักและเคารพ
คุณตาคบกับคุณยายมาประมาณกี่ปีแล้วครับตั้งแต่คบกัน
ก็ตั้งแต่เริ่มคบกันนะ
ครับ
จนกระทั่งเสียชีวิตจากกัน
อ่าอ่า
โอ้เกินจนวันบัดนี้เกินห้าสิบปีแล้วครับ
ห้าสิบปีแล้วคุณยายเป็นอะไรเสียชีวิตครับ
ความดันโลหิตสูงครับ
ตอนนั้น แล้วคุณตาก็เก็บศพคุณยายไว้กับตาตลอด
ครับ
ครับอยู่มากี่ปีครับอยู่ด้วยกันตอนที่คุณยายเสียชีวิตแล้วครับ
โอ้ย แต่งงานกันแล้ว อยู่ อยู่ด้วย
ตอนเสียชีวิตนะครับ
อยู่ อยู่ไม่นานเลยครับ แต่ง แต่งงานกันได้สักสามปี
ครับ
ก็
เสียชีวิต
เป็นเกิดความดันโลหิตสูง
ครับ
แล้วก็เส้นเลือดในสมองแตก
ครับ
ล้ม ล้มฟุบ ฟุบลงกับพื้นนะครับ
แล้วจากนั้นมาคุณตาก็เก็บร่างคุณยายไว้ไว้ที่นี่เหรอครับ
แล้วก็ครับผมก็ปรึกษากับดอกเตอร์วัชระ
ครับ
ลูก ลูกชายคนโต ว่า เรายังไม่อยากทิ้งคุณแม่ไปนะ
ครับ
ว่า จะให้คุณแม่อยู่ที่บ้านนี้
ครับจากจากคุณยายเสียชีวิตมาแล้วกี่ปีครับตั้งแต่จนวันนี้
จนวันนี้ก็ไม่ ไม่น้อยกว่าห้าสิบปีแล้วล่ะครับ
เสียชีวิตนะครับในข่าวว่ายี่สิบเอ็ดปี
ครับ
ยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ตั้งแต่คุณยายหมดลม
อ๋อยี่สิบเอ็ดปี
ตั้ง ตั้งแต่หมด หมดลม
แล้วตอนอยู่ตอนนั้นคุณตาทำอะไรบ้างครับกับตอนคุณยายเสียชีวิตวันนอนกิจวัตรประจำวันก็นอนกับแกเหรอครับ
อ๋อ ก็คือผมก็ออกไปทำงาน
ครับ
ครับ เป็นทหารอาชีพ
ครับ
แล้วก็ ก็ทำ ทำทุกอย่าง
อ๋อแล้วทำไมวันนี้คุณคุณตาถึงขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิอะครับ
คือดอกเตอร์วัชระก็ กับผมกับผม ก็ได้มีความคิดเห็นตรงกันว่า หนึ่ง คุณแม่ก็เสียชีวิตมานานแล้ว
ครับ
การเก็บ ศพคุณแม่เนี่ยยังไงเสีย ชีวิตชีวิตมันมันต้องมันต้องต้องมีวันสิ้นสุด
ครับ
อย่างว่ายังยังไงเสีย ดอกเตอร์วัชระก็เห็นว่า จะเก็บไว้ทำไม เก็บไว้ยิ่งนานไปยิ่งนานไปเนี่ย คุณแม่เป็นก็กลายเป็นของเก่า กระดูก
ครับ
ของคุณแม่ก็ จะ เสื่อมเสื่อมสภาพลง
ครับ ก็เลยตัดสินใจ
ก็เลย
ขอความช่วยเหลือเหรอครับ
ครับก็เลย คิดชีวิตคิดคิดว่า มูลนิธิเนี้ย
ครับ
มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราเอง
ครับ
เป็นเป็นเพื่อนบ้านกันที่ที่ เห็นเห็นกันมาใกล้ชิดแต่ไม่นานหรอกเพราะว่ามูลนิธินี้ตั้งมา
ครับ ครับ
ไม่นาน
ก็เลยตัดสินใจให้มาทำพิธีให้
ครับ แล้วก็
ตัดสินใจนานไหมครับคุณตา
ไม่นานเลยครับ
ประมาณกี่วันกี่เดือนกว่าจะตัดสินใจได้ ว่าต้องทำอะไรกับศพทำพิธีกับ คุณยายแล้ว
แต่คิดคิดนะคิดเป็นปี
เป็นปีแล้วใช่ไหมครับ
คิดเป็นปีแต่ว่า ตัดสินใจเนี่ยไม่กี่วันเลยครับ ประมาณสามวันหรือสี่วัน
แล้ว ครับ แล้วคุณตามีลูกมีหลานไหมครับ
มีครับ
มีกี่คนครับ
มี กับกับคุณยายนะครับ
ครับ
มีมีลูกชายสองคนครับ
แล้วยังอยู่ด้วยกันไหมครับ
อยู่ด้วยกันครับ
แล้วตอนนี้เขารู้เรื่องไหมครับ
ดอกเตอร์วัชระก็น่าจะรู้แล้วครับ
อ๋อเป็นลูกคุณตาเหรอ
ครับ
อ๋อ ครับ ก็คือปรึกษาลูก ดอกเตอร์วัชระนี่คือลูก
ครับ
อ๋อ ครับ
ก็
คุณตาขอความช่วยเหลือมา
อะ
ทางมูลนิธิมีการช่วยเหลืออะไรได้มั่งครับ
เบื้องต้นเราก็เอา เอาวัตถุประสงค์ของคุณตาเบื้องต้นก่อนนะ เบื้องต้นคุณตาต้องการที่จะให้เรามา มาทำความสะอาดบ้านที่มีโลงศพที่มีร่างของคุณป้าอยู่ เราก็แนะนำเขาว่า คุณตา ยี่สิบ กว่าปีแล้วสมควรที่จะฌาปนกิจเพื่อส่งคุณป้าไป ที่ดี ๆ ได้แล้ว อะไรเงี้ย เราก็เลยบอกเขา เขาจึงยินยอมให้เรานำร่างคุณป้าไปฌาปนกิจ นะ ตามพิธีทางศาสนานะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็บอกเขาว่า ด้วยความที่แกเป็นคนจีน แกต้องการที่จะ เก็บร่างคุณป้าไว้ แต่แกก็พูดว่า ด้วยที่ ด้วยที่ว่าร่างกายของแกก็อายุเริ่มเยอะแล้ว ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว อะไรเงี้ย แกก็เริ่มปลง แกก็เลยบอกว่างั้นก็ยอมเผา แต่ขออัฐิของคุณป้าไว้ และขอรูปคุณป้าไว้ เราก็ไปค้นประวัติมาให้ จึงได้รูปคุณป้ามา
ครับ
ให้เราก็ทำรูปขึ้นมาใหม่
ครับ
ไฟล์ขึ้นมาใหม่เป็นรูปคุณป้า
มาให้แกดู
มาให้แกดู แกดีใจมาก
และหลังจากนี้จะทำยังไงต่อครับ
เบื้องต้นเราจะ เราได้รับคำสั่งจากท่านประธานมูลนิธิเพชรเกษมนายสาชาติลิ้มเจริญภักดีนะครับแล้วก็ท่านรองท่านรองประธานมูลนิธิเพชรเกษมเพชรเกษมสองนายบัญชาสิงห์พันธ์
ครับ
ให้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เบื้องต้นเราจะทำบ้านให้คุณลุงก่อน ซื้ออุปกรณ์ซื้อเอ่อเครื่อง สิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีวิตให้แกหมดเลยซื้อเตียงซื้ออะไร
ครับ
ขอไฟให้ขออะไรให้ ให้แกได้เป็นอยู่การเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อสุขภาพจิตแกจะได้ดีขึ้น
คุณตามีกล่าวอะไรถึงทางมูลนิธิขอบคุณหรือมีอะไรไหมครับ
คุณตาขอบคุณมากครับทุกวันนี้ตอนเช้าแกก็จะเดินไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มูลนิธิเรา
ครับ ครับ
เรามีศาลเจ้าเล็กๆมีองค์อวนเราเตี้ยซึ่งแกเป็นคนจีนแกนับถืออยู่แล้ว
ครับ ครับ
แกก็จะไปไหว้ทุกวัน
แล้วทางศพคุณยายนี่ไปไว้ไหนทำพิธีที่ไหนครับ
แกก็ เอาตอนนี้เรา ไปที่วัด อ่าวัด วัดวัดไต วัดไตที่ อ่าสตรีวิทย์สองแถวตรงสตรีวิทย์สอง
ครับ
วัดไตหรือวัดอะไรนะ ผมไม่แน่ใจเราก็ทำการฌาปนกิจเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับเรานำอัฐิมาเรียบร้อยแล้ว
ทำเสร็จยังครับ เรียบร้อยแล้ว อ๋อ
ก็คือตอนนี้เราไว้ที่บ้านนั้นก่อนเดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จเราจะทำที่ให้แก
อ๋อ
นะ